ถ้าในตะวันออกกลางไม่มีน้ำมัน ป่านนี้ตะวันออกกลางเนี่ยสำหรับอเมริกา ก็จะเป็นเพียงแค่ทวีปแอฟริกาจะเป็นแค่นั้นแล้วก็ความสนใจในการเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองก็จะมีพอๆกับที่เราเห็นหรือไม่เห็น ในทวีปแอฟริกานะครับ Parting Shot ในวันนี้เนี่ยขอสรุปว่าที่เราเห็นใน Syria ในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สงครามโลก มันคือสงครามตัวแทนระดับโลก ซาอุดิอาระเบียก็เกี่ยว Syria แน่นอนก็เกี่ยวรัสเซียก็เกี่ยวอเมริกาก็เกี่ยวฝรั่งเศสก็เกี่ยว อังกฤษก็เกี่ยวกาตาร์ก็เกี่ยวตุรกีก็เกี่ยว Iraq ก็เกี่ยว กลุ่ม NGO ก่อการร้ายนะเครือข่ายการก่อการร้ายที่ไม่ขึ้นกับภาครัฐ ก็เข้าไปกันหมดไม่รู้กี่กลุ่มแล้วอัลเคดาก็อยู่อัลนุสราก็อยู่ Free Syrian Army Rebel ก็อยู่ ISIS แน่นอนต้องการผงาดขึ้นมาเป็นรัฐาธิปัตย์ใหม่ถ้าจะใช้คำศัพท์นี้ก็ใช้กันให้ครบแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือเป็นสงครามตัวแทนระดับโลกคือพูดง่ายๆคือ player ที่ไปเล่นเกมการเมืองสงครามในรอบนี้ใน Syria คือ player ระดับโลกทั้งหมด เอาง่ายๆนี่คือจำลองสงครามโลกให้เห็นนะ แต่ว่า ความกล้าที่จะรบกันจริงระดับโลกในทุกวันนี้มันไม่มีนะฮะมันก็รบกันผ่านตัวแทนในประเทศใดประเทศหนึ่งส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวมากเพราะว่าในที่สุด คนประชาชนชาว Syria ก็จะตายอย่างไม่เหลืออะไรแล้วก็ผู้ลี้ภัยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อทั้งหมดนี้จบลงเนี่ยตอนนี้เขาพยายามเจรจาหาทางออกทางการทูตอยู่แต่ว่าเมื่อทั้งหมดนี้จบลงจำนวนผู้ลี้ภัยเนี่ยอาจจะสูงถึง6หรือ7ล้านคนก็ได้ ระดับจำนวนผู้ลี้ภัยและผู้เสียชีวิตเนี่ยมันสูงระดับสงครามโลกได้ไงต่อให้รบในประเทศเดียว